ร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะ <laughs> มีทุเรียนห้าร้อยสิบกิโลกรัมนะฮะ ขายไปแล้ว สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ของทุเรียนทั้งหมดร้านค้าเหลือทุเรียน กี่กิโล เหลือเท่าไหร่เนาะ ไอ้ สิบเจ็ด สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ในที่นี้มันก็คืออัตราส่วนนะครับ มันบอกว่ามันขายไป สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เนาะ หรือถ้าเกิดเราเขียนอีกแบบหนึ่ง ในรูปเศษส่วนก็ย่อมเขียนได้นะครับ อ่า ลองดูซิขายไปแล้วนะ สิบเอ็ด ส่วนสิบเจ็ด อ่ะ มันก็คือรูปเดียวกันนะฮะ ไม่ว่าจะเขียนเป็นไข่ปลาด้านบนหรือว่าเขียนเป็นเศษส่วน ความหมายก็คืออันเดียวกันนั่นเอง อ่ะ ถ้าเกิดมันขายไปแล้ว สิบเอ็ด จากทั้งหมด สิบเจ็ด แสดงว่ามันเหลือเท่าไหร่ มันก็จะเหลืออยู่ หก ใช่ไหมฮะ เออ หกส่วนสิบเจ็ด นั่นเอง แล้วโจทย์อยากทราบว่าจะเหลือทุเรียนกี่กิโลกรัม เราก็เอาอัตราส่วนที่มันเหลือไปคูณกับจำนวนทั้งหมด ก็คือเอา หกส่วนสิบเจ็ด ไปคูณใครฮะ ห้าร้อยสิบ นี่ไง พอคูณเสร็จทำไงครับ คิดเลขสิครับ คิดเลขครับ อ่า ตัดเลขให้มันง่ายๆ ไม่คิดยาก เราบอกว่า สิบเจ็ด คูณ สาม ได้ ห้าสิบเอ็ด เนาะ แสดงว่า สิบเจ็ด ไปหาร ห้าสิบเอ็ด มันได้ สาม แต่มันมีเลขศูนย์อยู่ใช่ไหม ก็เติมตูดมา มันก็จะเหลือ สามสิบ คูณ หก เราบอกว่า หก คูณ สาม เป็น สิบแปด ข้อนี้ก็เลยเหลือทุเรียนนะฮะ อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนั่นเอง ก็ไก่นะครับ เรียบร้อย